ที่คุยกันทุกวัน อยู่ๆไปมีแฟน เราควรทำยังไงคะสมน้ำหน้ามึงอะนะ คุยกับมึงทุกวันแท้ๆแต่มึงก็ให้มันไปมีคนใหม่ได้กูก็งงเหมือนกับมึงคุยกับมันยังไง คุยว่าคุยในไลน์ไงมโนเองว่าเป็นแฟนอย่างเงี้ยนะ กูช่วยมึงไม่ได้นะช่วยตัวเองนะอันเนี้ย ตื่นธรรมกับตื่นนอน อันไหนยากกว่ากัน ถ้าสำหรับมึงกูว่าตื่นนอนน่าจะยากกว่าเพราะมึงขี้เกียจไงประเด็นน่ะ ตัดเล็บตอนกลางคืน ผีตามมาหาไหมไหมครับ อ๋อตัดเล็บตอนกลางคืนผีจะมาตามหามึงไหมมึงก็อย่าไปส่องกระจกสิ ถ้าไม่ส่องกระจกมึงก็จะไม่เจอผีตอนที่มึงตัดเล็บอะนะ กินเหล้าตกนรกไหมจุ๊บจุ๊บ มีจุ๊บจุ๊บด้วยนะ กินเหล้าเนี่ยผิดศีลข้อ5คือสุราเมรยะของกลืนล่วงเกินลำคอ ถ้าอมไว้ในปากแล้วบ้วนทิ้งไม่บาปแต่ถ้ากลืนลงไปเมื่อไหร่บาปเมื่อนั้น มึงกินเหล้าได้แต่อย่ากลืนกันเองง่ายๆถ้าไม่กลืนไม่บาปกลืนเมื่อไหร่บาปเมื่อนั้นกูจะดูซิมึงจะแดกยังไงเอา ทำไมคน toxic ถึงไม่รู้ตัวว่า toxic ครับ มันก็เหมือนกับมึงแหละมึงก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่ามึงกำลัง toxic อยู่นะ ถ้าเจอเขาเดินมากับผู้หญิงหลายครั้ง ควรจีบเขาต่อไหมครับ ถ้าเจอเขาเดินมากับผู้หญิง เดี๋ยวนะงงถ้าเจอเขาเดินมากับผู้หญิงหลายครั้งควรจีบเขาต่อไหม อ๋อหมายความว่าเขาเดินกับ คนอื่นที่เราชอบคือเราชอบผู้ชายคนนี้ใช่ไหมและเขาก็ไปเดินกับผู้หญิงหลายครั้งอย่างเงี้ยเหรอก็เลยตั้งคำถามว่าคนแบบเนี้ยควรคบต่อไปไหมคำถามคือผู้หญิงคนนั้นเป็นใครล่ะเป็นแม่มันหรือเปล่าล่ะคำถาม ว่าเป็นแม่มันก็ไม่ควรเลิกคบไงประเด็นมันก็เป็นคนรักแม่ถ้าเป็นเพื่อนมันก็เป็นเพื่อนมันไงคำถาม และคำถามคือเป็นใครผู้หญิงมันต้องเฉพาะเจาะจงมาถ้าเป็นผู้หญิงที่มันแอบชอบมันแอบคุยอยู่ก็ไม่ควรแก่การคบต่อไงดังนั้นเราก็ต้องไปสืบดูก่อน ว่าไอ้ผู้หญิงคนที่มันเดินด้วยเนี่ยเป็นใครถ้าเป็นเพื่อนเขาเราก็ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปต่อว่าต่อขานเขานะเพราะเขาไม่ได้ผิดอะไรเลย ถ้าหนูชอบท้าทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบาปไหมคะท้าทายยังไงอะเช่น คือการท้าทายเช่นถ้ามีจริงขอให้มีอันนี้ถ้ามีจริงขอให้มีอันนั้นก็ไม่ได้บาปอะไรบาปเนี่ยกับไม่บาปเนี่ยวัดจาก5ข้อเราจำไหมนะเวลาเราจะตั้งคำถามกับตัวเองบาปไม่บาปวัดจาก5สิ่ง1ฆ่าสัตว์หรือเปล่า2ลักทรัพย์ไหม3ประพฤติผิดในกามหรือเปล่า4พูดโกหกไหม5ดื่มสุราหรือเปล่าถ้าเราทำสิ่งใดมันไปเข้าองค์ประกอบอย่างใดอย่างหนึ่งใน5ข้อนี้เรียกว่าบาป แค่นั้นเลยถ้าไม่เข้าองค์ประกอบ5ข้อนี้ไม่บาปง่ายๆแค่นี้นี่คือเกณฑ์วัดบุญวัดบาป ที่เสียงแหบไม่หายเกิดจากกรรมในชาตินี้หรือชาติที่แล้วคะ แล้วก่อนหน้านี้มันเสียงแหบไหมล่ะไม่แหบก็แสดงว่าเป็นกรรมจากชาตินี้คำถามคือไปทำอะไรมามึงไปกินเหล้ากับอีกคนเมื่อกี้หรือเปล่าประเด็น ถ้ามึงไปกินมาก็ไม่แปลกที่มันจะคอแหบคอแห้งไงเพราะมันกินไม่บรรยะมันยังกินไม่หยุดไม่ถอยอย่างเงี้ยนะ เพราะนั้นบางทีก็ไปหาหมอแหบไม่หายก็ไปหาหมอมันเกิดจากเราใช้คอผิดวิธีหรือเปล่าเกิดจากการพูดเยอะพูดมากหรือเปล่าเกิดจากการที่เราทำอะไรผิดวิธีหรือเปล่าก็ไปหาหมอกินยาเดี๋ยวมันก็หาย ทำไมชอบให้เรามารอ ทำไมชอบให้เรามารอเป็น5 นาทีถึง10 นาที ด่าไปกี่รอบก็ไม่จำ มึงพูดถึงใครเนี่ย ครูหรือเปล่าครูอาจารย์ที่สอนมึงในมหาลัยนี่เหรอ ทำไมชอบให้เงินเราทำงานมาเหนื่อยๆก็ให้ตลอดแบบนี้เรียกว่ารักไหม อะไรของมึงวะเนี่ยกูไม่เข้าใจ อ๋อทำไมแฟนชอบให้เงินเราทำงานมาเหนื่อยๆทำไมแฟนชอบให้เงินเรา ทำงานมาเหนื่อยๆก็ให้ตลอดแบบนี้เรียกรักไหม อันนี้มึงชมเมียมึงหรือมึงจะด่าเมียมึงเนี่ยกูงงไปหมดแล้วเนี่ย มันให้ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้กูเหนื่อยกับมึงเหลือเกิน เพื่อนผม ที่ชื่อตี มันเจ้าชู้มากครับ สาวมันเยอะมากมันบาปไหมครับผมเตือนมาแล้วมึงไม่ต้องไปสารแหนเรื่องชาวบ้านจ้า แหมเตือน สอบถามครับอาจารย์การที่เราไม่กล้าสู้กับแฟน คือเรื่องดีไหมครับดีถ้ามึงสู้มึงชิบหายแน่เชื่อกูเถอะ ยุ่งอะไรก็ยุ่งได้อย่าไปยุ่งกับเมียมึงอะนะ มีคนกล่าวหาว่าเราเห็นแก่ตัวทั้งที่ยังไม่รู้จักเราดีควรทำยังไงดีครับนี่ไงปัญหาที่อาจารย์บอกตอนแรกไม่ต้องไปยุ่งกับเขาในเมื่อเราไม่เป็นไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเขาเราไม่เป็นยิ่งไม่ต้องรับเลยง่ายๆแค่นั้นเองถ้าเราเป็นจริงกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเปลี่ยนเขาไม่ได้ใครจะกล่าวหายังไงปล่อยเขากล่าวหาไปเลยเรื่องของเขาความจริงจะทนต่อการพิสูจน์เอง มีเพจอยู่2เพจที่พยายามโจมตีอาจารย์อย่างหนักหน่วงมากก่อนหน้านี้เป็นประเด็นในสังคมอย่างมากว่าอาจารย์เนี่ยชอบโกงเงินบริจาค แล้วเอาเงินบริจาคเนี่ยมาปรนเปรอตัวเองแล้วเอาเงินบริจาคเนี่ยไปใช้หนี้ ให้แล้วก็ส่งเรื่องนี้ให้ตำรวจไปตรวจสอบอาจารย์ ปรากฏเรื่องเงียบไปแล้วเพราะหามูลไม่ได้บวกกับอาจารย์เนี่ยดึง statement ทุกบาททุกสตางค์ที่อาจารย์รับบริจาคแล้วโอนตรงเข้าวัดทุกบาทดึง statement ออกมาเลยใครโอนเงินบ้างเห็นชื่อหมดโอนกี่บาทเห็นชื่อหมดแล้วมีการถอนเพียงครั้งเดียวเท่านั้นคือถอนเข้าวัดมี statement มีใบมีทุกอย่างการันตีหมด พอเวลาเขาเห็นตัวนี้ปุ๊บเรื่องเงียบไม่มีคำขอโทษอาจารย์สักคำโจมตีอย่างรุนแรง ในเมื่อมันเป็นเรื่องไม่จริงอาจารย์ไม่จำเป็นต้องเดือดร้อนใจเลยหน้าที่เราชี้แจงความจริงเปิดเผยเลยเรามีข้อมูลอะไรมีหลักฐานอะไรเอาหลักฐานเอาความจริงนั่นแหละตีแสกหน้ากระบาลมาเลยแค่นั้นเองคนจะโจมตีเรายังไงแต่เรามีความจริงอยู่ในมือความจริงนั้นจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์เสมออย่ากลัวในความจริงเราจะกลัวก็ต่อเมื่อเราไม่มีความจริงสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เรียกว่าหลอกลวงนั่นแหละควรแก่การกลัวแต่ถ้าเรามั่นใจในความจริงว่าเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาใส่ร้ายเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาบอกเพราะเขาไม่รู้จักเราดีเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรา คนเอาคลิปวิดีโออาจารย์ไปตัดสั้นๆว่าอาจารย์กำลังด่าแต่ไม่ไปฟังคำอธิบายขยายความเพิ่มเติมเพราะฟังคลิปสั้นมันง่ายกว่าที่จะฟังอธิบายที10นาที20นาทีฟังนาทีเดียวง่ายกว่าก็ตัดสินอาจารย์เลยว่าอาจารย์เป็นคนสันดานแบบนี้ดูถูกเหยียดหยามประเพณีปู่ย่าตายายทำตามกันมาแต่มันไม่ไปเคยฟังเต็มคำถามคืออาจารย์ต้องเหนื่อยกับเรื่องพวกนี้ไหมไม่ต้องโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทกับเรื่องพวกนี้ไหมไม่เพราะอะไรก็กูไม่ได้ทำถ้าเราไม่ได้ทำเราไม่ได้พูดเราไม่ได้มีเจตนาสิ่งนั้นไม่ต้องกลัวต่อสิ่งใดเจตนาจะเป็นเครื่องพิสูจน์อย่าง 100% ว่าเรามีเจตนาในการพูดสิ่งนั้นเพื่ออะไรแต่เจตนาในใจเราต้องบริสุทธิ์นะถ้าไม่บริสุทธิ์ไอ้ตัวไม่บริสุทธิ์นั้นจะย้อนกลับมาทำร้ายเราเสมอ เพราะฉะนั้นขอให้เราเชื่อมั่นในการกระทำของเราเชื่อมั่นในการทำคุณงามความดีของเราการทำคุณงามความดีเหล่านั้นจะย้อนกลับมารักษาเราเสมอ แต่ถ้าเราไม่มีคุณงามความดีแล้วไปทำผิดปกปิดซ่อนเร้นแล้วไปพูดว่าตัวเองดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ไอ้การไม่ทำดีนั้นจะย้อนกลับมาทำร้ายเราเสมอจำไว้ มีคนถามไหม มีอ่ะไม่
ขอถามอาจารย์เบียร์ครับผม ก็เนื่องจากว่าที่ท่านออกกฎบอกว่าไม่ให้พระภิกษุแสดงฤทธิ์นะครับ แล้วทำไมตอนที่ท่านเจอกับองคุลิมาลถึงแสดงฤทธิ์ได้ครับขอบคุณครับ
เราต้องดูว่าท่านออกกฎตอนไหน แล้วต้องดูด้วยว่าการแสดงอิทธิปาฏิหาริย์นี้เป็นการแสดงเจตนาเพื่ออะไรเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เจตนาในการแสดงอิทธิปาฏิหาริย์นั้นเจตนาเพื่อหวังลาภสักการะไหมจุดประสงค์ที่พระพุทธเจ้าไม่ให้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์เนื่องจากมีเจตนาในการหวังอยากได้ทรัพย์ เช่นพระภิกษุในสมัยพุทธกาลเนี่ย มีเจตนาในการไม่ใช่หวังอยากได้ทรัพย์หรอกแต่เพราะคฤหัสถ์เนี่ยหรือฆราวาสเนี่ยประกาศว่าใครก็ตามที่เหาะขึ้นไปเอาบาตรที่อยู่บนข้างบนสูงๆนี้ได้เนี่ย บาตรไม้บาตรทำด้วยไม้เอาขึ้นไปอยู่ที่สูง ใครก็ตามมีที่ปฏิหารในการเหาะเหินเดินอากาศขึ้นไปแล้วไปเอาบาตรมาได้ เราเนี่ยจะนับถือคนนั้นแล้วจะให้บาตรนั้นเนี่ยเอาบาตรไปเลย อาจารย์ไม่รู้หรอกว่าเจตนาพระเนี่ยเห็นแก่ลาภสักการะนั้นไหมแต่เหาะขึ้นไปเพราะจะเอาบาตรแน่นอนดังนั้นเจตนามันก็ต้องหวังถูกต้องป่ะเขาก็เลยเหาะเหินเดินอากาศเข้าไปเพราะมีเจตนาหวังจะเอาบาตรนั้น ก็เลยเหาะขึ้นไปแล้วไปเอาบาตรมาความรู้ถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยตำหนิรุนแรงมากว่าเธอเนี่ยเปรียบเหมือนสตรีโชว์ของลับหวังได้ทรัพย์เพราะอะไรเพราะพระรูปนั้นมีเจตนาอยากได้บาตรบาตรไม้ที่เขาบอกว่าถ้าใครเหาะได้เอาบาตรไม้เนี่ยเอาบาตรไปเลยในสมัยพุทธกาลเนี่ยบาตรหายากมากในสมัยพุทธกาลบาตรเป็นของหายากเป็นของล้ำค่าต้องรักษาด้วยชีวิตพอเวลามีคนจะเอาพระรูปนี้ก็บินขึ้นไปมีอิทธิปาฏิหาริย์เนี่ยเหาะขึ้นไปเลยไปเอาบาตรมาพระพุทธเจ้าตำหนิเลยนี่เธอเนี่ยแสดงของลับของเธอหวังได้ทรัพย์ของชาวบ้านเขาเลยนะเพราะอะไรขึ้นไปเอาบาตรแล้วพระองค์เนี่ยเลยสั่งให้ว่าบาตรไม้เนี่ยไม่อนุญาตให้พระภิกษุสงฆ์เนี่ยใช้บาตรไม้นี้อีกต่อไปบัญญัติใครใช้บาตรไม้ปรับอาบัตินิสักคียปาจิตตีถ้าเอาบาตรไม้มาใช้ต้องสละทิ้งท่ามกลางสงฆ์แล้วสั่งบาตรไม้ที่ภิกษุนั้นไปเหาะขึ้นไปเอามาเนี่ยให้ไปบดเป็นยาหยอดตา แล้วบอกเลยว่าเราเนี่ยสุดอึดอัดขยักขยงเกียรติชังต่ออิทธิปาฏิหาริย์และอาเทศนาปาฏิหาริย์เป็นอย่างยิ่งแต่ทรงสรรเสริญต่ออนุสาสนีปาฏิหาริย์คือปาฏิหาริย์ที่เป็นการ ใช้ได้แต่พระองค์ทรงห้ามแสดงฤทธิ์ต่อหน้าคฤหัสถ์คือฆราวาสเพื่ออะไรอยากได้ทรัพย์หรืออยากได้ลาภสักการะจากเขาที่เหลือสามารถแสดงได้หมดหลายคนไม่เข้าใจว่าห้ามแสดงไม่ใช่ห้ามแสดงแสดงได้แต่ต้องไม่แสดงเพื่อเป็นการโอ้อวดต่อกิเลสตัณหาหวังอยากได้ทรัพย์หรือลาภสักการะจากคฤหัสถ์ อันนี้สามารถทำได้นะเพราะฉะนั้นต้องดูเจตนาถ้าว่าเจตนาท่านทำเพื่ออะไร มีคำถามอีกไหมเนาะ มียกมือเลยจ้ะ ยังไม่มี วิธีแก้จากการกระทำที่ทุจริตของบิดามารดาเราสามารถช่วยได้อย่างไรบอกเขา ว่ามันมีโทษมีภัยยังไง วิบากอย่างเบาของการฉ้อโกงหรือการลักทรัพย์เป็นไปเพื่อการเสื่อมแห่งทรัพย์หรือเสื่อมแห่งโภคะ เสื่อมแห่งชื่อเสียงเยินยอลาภยศสรรเสริญจะเสื่อมตัวนี้ในปัจจุบันขณะยังไม่เสื่อมแต่ไม่ได้หมายความว่าอนาคตจะไม่เสื่อมมันเดินสู่ความเสื่อมแน่นอนสอนเขาว่าการฉ้อโกงการทุจริตเนี่ยมันนำไปซึ่งความเบียดเบียนเดือดร้อนต่อคนอื่นยังไงได้บ้างสอนเขาให้เขาเข้าใจแล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาจะมีโอกาสในการเดินออกจากความเห็นผิดนี้ได้แต่ถ้าสอนแล้วเขาไม่ปฏิบัติตามเราไม่เชื่อตามเราเราก็ต้องวางเฉยให้เป็น เราก็ต้องไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับตรงนั้นใช้ชีวิตของเราไปมีเวลาก็ตักเตือนไปตามเหตุตามปัจจัย แม่ฝากมาขอหวยค่ะกระโถนตีปากให้มาขอหวย การทุกข์ใจจากคนรักเก่าแอบชอบแต่เขาไม่สนใจ ทุกข์ใจจากคนรักเก่าแอบชอบแต่เขาไม่สนใจมึงจะใช้คำว่าคนรักเก่าได้ยังไงอะกูไม่เข้าใจในเมื่อมึงแอบชอบเขาแต่มึงใช้คำว่าคนรักเก่าเนี่ยนะมึงดูมันตั้งคำถามการทุกข์ใจจากคนรักเก่าแอบชอบแต่เขาไม่สนใจ เขาไม่ใช่คนรักมึงจ้าเขาเป็นคนอื่น ตื่นจ้าตื่นได้แล้วสติเขาไม่ได้สนใจมึงตั้งแต่แรกมึงไม่ต้องไปทุกข์เพราะเขาไม่ได้เป็นแฟนมึงเขาไม่ได้เป็นคนรักมึง หน้าที่เราคือกลับมาตั้งสติยอมรับตามความเป็นจริงให้ได้ ไม่มีอะไรแก้ไปดีกว่าด้วยการแก้ไขตัวเองด้วยการยอมรับตามความเป็นจริงว่าเขาไม่ได้รักเรา เดินหาใหม่เริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่อย่าจมกับความทุกข์ อย่าขัดเขลาเบาปัญญาเริ่มต้นใหม่ ถ้ามีแฟนอยู่แล้วแต่ไปรู้สึกดีกับคนอื่นควรทำยังไง มึงก็เลิกกับแฟนมึงเลยสิทั้งนั้น วิธีการนะมันอยู่ที่อะไรมันเป็นความมักมากไม่รู้จักพอของตัวเราเอง คือเรามีแฟนอยู่แล้วพระพุทธเจ้าสอนว่าให้เรารู้จักพึงพอใจในสามีภรรยาของตนเองพึงพอใจในแฟนของตนเองไม่ใช่ไปพึงพอใจในสามีภรรยาของคนอื่นเขา ดังนั้นการที่เราไปนอกใจเรียกว่าการประพฤตินอกใจคือไปเกิดรู้สึกชอบใจคนอื่นขึ้นเนี่ยเรียกว่าประพฤตินอกใจแล้วมโนกรรมมันเกิดคำถามคือถ้าคนคนนั้นมันเล่นด้วยเรียบร้อยเลยมะเรียบร้อยเพราะอะไรใจเรามันชอบเป็นทุนเดิมอยู่แล้วความละอายชั่วกลัวบาปจะหายไปทันทีเพราะมันจะรู้สึกชอบพอใจทันทีในสิ่งนี้มันจะชอบขึ้นมาทันทีถ้ามันเล่นกันทีนี้แหละมันจะไปได้กันแน่ๆแล้วสุดท้ายก็เกิดการทำผิดทำพลาดด้วยการประพฤติผิดในกามดังนั้นตัดความคิดตัวนี้ออกให้เร็วกลับมาพอใจในภรรยาหรือแฟนของตนหรือสามีของตนถ้าเราทำไม่ได้มันยุติบทบาทในการชอบไม่ได้สารภาพกับแฟนเราซะ ถ้ามันต้องเลิกก็ต้องรับผลจากการกระทำง่ายๆแค่นั้นเลยไม่งั้นสุดท้ายเราจะสร้างความเบียดเบียนเดือดร้อนให้กับคนอื่นแต่เราบอกเขาว่าเราแค่รู้สึกชอบยังไม่ได้ลงมือทำจริงๆจะให้ได้ให้เขาเนี่ยช่วยในการตรวจสอบตรวจตาเรา ทีนี้แหละความชิบหายจะมาถึงชีวิตมึงแน่ตรวจโทรศัพท์เอ่ยตรวจเสื้อผ้าเอ่ยดมกางเกงในมึงเอ่ยเตรียมตัวเลยทุกอย่างจะมาหมดทีนี้เพราะความหวงหวงจะเกิดขึ้นแต่มันดีตรงที่ว่าเราจะไม่ลงมือกระทำผิด สารภาพไปเลยดีกว่าไปทำผิดแล้วเกิดโทษเกิดภัยมากมายมหาศาลนี่เป็นวิธีป้องกันที่ดีสุดสารภาพซะแค่ชอบ มีไหม ไม่มี อีก5 นาที ถ้ากินเหล้าแล้วบาปเขาจะขายทำไมมึงก็ต้องไปถามเขาว่าเขาขายทำไมอะนะ คือการบาปไม่บาปมันไม่ได้วัดที่การนำมาขายได้หรือขายไม่ได้การฆ่าสัตว์เป็นบาปแล้วทำไมมึงยังฆ่าสัตว์กันล่ะกูถามแค่เนี้ยสุดท้ายแล้วมันเกี่ยวกับกฎหมายบ้านเมืองไหมไม่เกี่ยวบุญบาปมันเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมการดื่มสุรามันเป็นเหตุให้เกิดความประมาทนำไปสู่การขาดสตินำไปสู่ความตาย ขาดสติประมาทตาย ดังนั้นการดื่มสุรามันมีข้อดีกับเรายังไงไหนตอบให้ฟังหน่อยข้อดีของการดื่มสุราหาให้เจอมันไม่มีสักข้อมันมีแต่ข้อเสียแล้วคำถามจะไปกินเพื่ออะไรกินแล้วสนุกแต่คำถามคือปัญหามันเกิดขึ้นจากสุขภาพร่างกายของเราจะเสื่อมทรามลงไปทุกวันกินแล้วเกิดความวิปลาสจากมึงไม่กล้าพูดมึงก็กล้าพูดมึงไม่เคยนอนทับขี้ทับเยี่ยวมึงก็นอนทับขี้ทับเยี่ยวมึงไม่เคยนอนตามถังขยะมึงก็ไปนอนตามถังขยะได้วิบากอย่างเบาของการดื่มสุราเป็นไปเพื่อความวิปลาสหรือความเป็นบ้า เนี่ย บางทีไม่กล้าก็กล้าขึ้นมาแล้วกล้าเรื่องชั่วๆด้วยนะไม่ใช่กล้าเรื่องดีนะประเด็น ดังนั้นมันไม่มีประโยชน์เลยมีแต่โทษจะไปกินทำไมมันไม่เกี่ยวกับการขายหรือไม่ขายพระพุทธเจ้าบอกว่าการดื่มการค้าสุรายาเมาเนี่ยเป็นมิจฉาอาชีวะไม่ใช่อาชีพชอบในหลักคำสอนพระพุทธเจ้านะเขาเลยรณรงค์ให้เลิกซื้อไงให้เลิกดื่มสุราแต่ไปบังคับคนขายไม่ได้ไงในเมื่อเขาจะขายไปบังคับเขาได้เหรออย่างนี้มันก็ไม่เสรีใช่ไหมล่ะเราจะเอาหลักคำสอนเอาหลักศาสนาไปบังคับใครไม่ได้นี่มันจะย้อนกลับเข้ามาหาตัวกูเองแล้วเนี่ยตอนเนี้ย คนกำลังเอากฎหมายมาบังคับคนพูดธรรมะ เรารู้ไหมว่ามีคนบางคนเนี่ยพยายามจะเอากฎหมายเข้ามาบอกว่าใครไม่จบมหาปริญญาเนี่ยห้ามสอนธรรมะอีกหน่อยพระตามวัดป่าวัดเขาจะสอนกันไม่ได้เลยนะเพราะแต่ละคนเขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามหลักคำสอนมันจะหักคอคนจะเอากฎหมายเข้าไปจัดการเนี่ยเขากำลังจัดการกันอยู่พยายามจะเอาคดีความเข้าไปแล้วฟ้องร้องแต่อาจารย์บอกเสมอว่าการสอนธรรมะการสอนสัจจะความจริงไม่ควรเอากฎหมายไปบังคับคอใครไม่ควรเอากฎหมายไปหักคอใครล่าสุด ช่อง 9มาสัมภาษณ์อาจารย์ เรื่องกฎหมาย ที่จะให้ ยกเลิกวันสำคัญทางศาสนา ให้สามารถขายสุราได้อย่างเสรี อาจารย์เนี่ยให้บทวิเคราะห์ไปว่า มันไม่เกี่ยว มันจะบังคับไม่บังคับไม่ใช่ประเด็นเพราะต่อให้บังคับมันก็หาวิธีการในการไปซื้อมากินอยู่ดี แต่ปัญหาคือเราเอาคำสอนพระพุทธเจ้าเราเอาหลักเกณฑ์หลักการของศาสนาพุทธไปหักคอคนอื่นอ่ะ คำถามคือศาสนาอื่นเขาเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธไหมไม่เกี่ยวแต่เราไปห้ามในวันนั้นทำให้ศาสนาอื่นเขารังเกียจเราไปด้วยอ่ะเพราะเอากฎหมายมาเกี่ยวข้องเนี่ยมันมีโทษมีภัย มันมีโทษมีภัยแบบนี้ ดังนั้นกฎหมายมันเอาไปหักคอใครไม่ได้ดังนั้นเราบอกว่าถ้ามันบาปทำไมเขายังขายเพราะกฎหมายห้ามคนขายไม่ได้ไงถ้าเราบอกว่าทุกอย่างบาปแล้วกฎหมายห้ามหมดการฆ่าสัตว์ก็เป็นบาปอย่างนี้ CP ก็โดนด้วยนะ สุดท้ายมันจะอยู่กันยังไงในสังคมมันยังอยู่ไม่ได้ แต่หลักธรรมะของพระเจ้าเกิดขึ้นในโลกนี้จะทำให้คนดื่มสุราน้อยลง จะทำให้คนฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติกรรมพูดโกหกดื่มสุราน้อยลงในโลกไม่ใช่หมดไปจากโลกนี้จะน้อยลงคนจะมีคุณธรรมจริยธรรมมากขึ้นไม่ใช่หายไป เข้าใจหรือเปล่า ถ้าหายไปถ้าคำสอนพระเจ้าเจริญรุ่งเรืองขึ้นในโลกแล้วความเลวความชั่วจะหายหมดพวกมึงหมดไม่เหลือห้องประชุมแล้ว พวกมึงจะตายห่าหมดไม่เหลือเพราะอะไรทุกคนมันมีความเลวความชั่วเป็นของตนเองไม่มีใครสามารถพ้นจากสิ่งเหล่านั้นได้เพราะเรายังเดินสู่กระแสของอะไรของการกำลังปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ในปัจจุบัน ดังนั้นหน้าที่เราคืออะไรเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ใช่ไปเปลี่ยนแปลงชาวบ้านห้ามตัวเองไม่กินไม่ใช่ไปห้ามคนอื่นห้ามขายเราต้องแก้ที่ตัวเองนะให้เข้าใจใหม่นะเราไปแก้ไขคนอื่นเขาไม่ได้น้ำกระท่อมผิดกฎหมายมันผิดกฎหมายเพราะน้ำกระท่อม อ๋อไม่ผิดแล้วเหรออ่ะถ้าใส่ยาแก้ไอผิดไหม ผิดนะกัญชาผิดกฎหมายไหม ไม่ผิดกฎหมายใช่ไหมแต่ถ้าเอามาทำมาขายกันเพื่ออะไรที่ไม่ใช่เพื่อการแพทย์ผิดไหม มันดูดกันจริงจังเรียกว่าดูดปุ้นเลยมันนั่งดูดกันอย่างนี้ผิดกฎหมายถูกต้องป่ะ ในที่สาธารณะแต่คำถามคือเราห้ามคนขายได้ไหมล่ะไม่ได้แต่เราห้ามตัวเองในการดูดได้ไหมได้เราห้ามคนอื่นขายบุหรี่ได้ไหมไม่ได้แต่เราห้ามตัวเองดูดบุหรี่ได้ไหมได้ดังนั้นมันไม่เกี่ยวกับการซื้อขายมันเกี่ยวกับตัวเราเองเราห้ามคนอื่นไม่ได้ห้ามตัวเอง หมดเวลา ถ้าแบ่งบุหรี่ให้เพื่อนผมจะได้บุญไหมครับอาจารย์ มึงแบ่งเรื่องชั่วๆเร็วๆยังหวังได้บุญอีกนะ การดูดบุหรี่มันเป็นการเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองไหม คำถามคือถ้าเราดูดกันเองอยู่แล้วอะเรามีการแบ่งปันคิดว่าได้บุญไหม คิดว่า เจตนาหรือใจเรามีเจตนาในการสละมีเจตนาในการให้ไหม มีถ้าให้แบ่งปัน ไม่เกี่ยวกับประโยชน์หรือไม่ประโยชน์นะมีการตัดออกได้มีการให้ก็เรียกว่าได้บุญเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่ได้นะเพราะอะไรมันเกิดประโยชน์ในหมู่คณะเราไงมันเกิดประโยชน์กับคนเขาเรียกว่าเกิดประโยชน์กับคนที่ดูดบุหรี่เหมือนกันเจตนา แต่ทีนี้ไอ้การให้ทานมันมี3ลักษณะ1ตัวผู้ให้2วัตถุ3ผู้รับ ตัวผู้ให้มีเจตนาดีวัตถุทานไม่ดีอีวัตถุทานมีปัญหานี่ก็ไม่ได้บุญแล้วตัวผู้รับเป็นคนดีไหมมีศีลธรรมไหมไม่มีศีลธรรมมีปัญหาแล้วตัวเราก็มีศีลธรรมมีปัญหาแล้วนั่นหมายความว่าชำรุด3ตัวย่อมไม่ได้แล้ว ผลน้อยแล้วเพราะอะไรมันต้องวัดที่องค์ประกอบ3ตัวนี้ด้วยดังนั้นตัวเรามีปัญหาวัตถุทานมีปัญหาผู้รับมีปัญหาไอ้นี่ไม่มีผลใหญ่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่แล้วหมดเลยสภาพเพราะนั้นมันต้องดูเหตุปัจจัยในแต่ละองค์ประกอบด้วย เพื่อนผมเปย์สาวหนักมากแต่โดนผู้หญิงทิ้งไปหาคนเก่าทำยังไงดีครับสมน้ำหน้า ก็ดีนะจริงๆมึงจะได้ประหยัดตังค์นะกูจะบอกให้ อย่างน้อยหลังจากนี้เป็นต้นไปอ๋อแต่ความเป็นจริงคือเปย์จนหมดเนื้อหมดตัวแล้วใช่ไหมไม่เหลือแม้จะมีดูแลตัวเองในปัจจุบันก็ดูแลไม่ได้แล้วใช่ไหม แล้วก็กลับไปสมน้ำหน้าเหมือนเดิมแล้วกันนะ ทำไมห้ามขายเหล้าในวันพระใหญ่ครับเขาห้ามกันเองมันเป็นเรื่องของโครงการสสสวันนั้นอาจารย์คุยกับคุณแพรรี่อาจารย์จตุรงค์จงอาสาอาจารย์ยิ่งศักดิ์ ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะใช่ แล้วก็มีการคุยกันเรื่องเนี้ยเรื่องเหล้าเรื่องอะไรเนี่ยก็มีการแลกเปลี่ยนกันมันเหมือนแบบว่า มันเป็นโครงการของเขาก็เราเอาศาสนามาจับอย่างเงี้ยซึ่งความเป็นจริงไม่ควรเอาศาสนาไปจับแบบนี้ก็คิดว่าจะมีการยกเลิกแต่คนไทยหัวโบราณคนพูดหัวโบราณ ก็คงไม่เข้าใจเรื่องนี้คงจะต่อต้านแอนตี้กันน่าดูเพราะมัวแต่มานั่งยึดมั่นถือมั่นว่าเมืองไทยเป็นเมืองพุทธทั้งๆที่ความเป็นจริงเมืองไทยมันเป็นทุกศาสนาเราไม่ควรบังคับให้ใครมาเชื่อศาสนาพุทธศาสนาพุทธคือศาสนาคือพุทธเราเข้าใจคำว่าศาสนาก่อน ศาสนาเนี่ยมันแปลว่าศาสนีศาสนัง ศาสนีศาสนังแปลเป็นคำบาลี ศาสนีศาสนาก็คือศาสนาศาสนาเนี่ยมันแปลว่าคำสอน ศาสนาคือคำสอนพุทธะคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ศาสนาพุทธจึงหมายความว่าคำสอนของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ใครอยากจะเรียนจะศึกษาก็ได้ใครไม่อยากเรียนไม่ศึกษาก็ได้ได้หมดเลยดังนั้นเราจะเอาศาสนาไปบังคับใครไม่ได้แล้วจะบอกว่าประเทศนี้เป็นประเทศของคนพุทธก็ไม่ได้ด้วยเหมือนกันเพราะมันมีตั้งหลายศาสนา ศาสนาทุกศาสนาสถาบันชาติศาสตร์กษัตริย์ก็สนับสนุนทุกศาสนาเหมือนกันหมดใครพึงพอใจในการศึกษาเล่าเรียนในสิ่งใดที่เห็นว่าศาสนานั้นเป็นความจริงของตนก็สามารถศึกษาได้ทั้งหมดไม่จำเป็นต้องไปบังคับให้เขาศึกษาอย่างใดอย่างหนึ่งไม่จำเป็นเลย อันนี้ต้องเปลี่ยนค่านิยมคนไทยใหม่เหมือนกันนะความเป็นจริงทำตัวเป็นกลางหน่อยอย่าเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าต้องเป็นของฉันเท่านั้นเหมือนคนในปัจจุบันเนี่ยชอบหวงพระพุทธเจ้าอ่ะ มันหวงพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นของมันคนเดียวเท่านั้นอ้างพระพุทธเจ้าไม่ได้ พูดสอนธรรมะพระพุทธเจ้าไม่ได้ มันเท่านั้นที่คนเดียวที่พูดถูกคนอื่นพูดผิดหมดอย่างเงี้ยนี่เขาเรียกว่าหวงพระพุทธเจ้าก็เลยจะเอากฎหมายมาปิดปากมาฟ้องร้องกันใครพูดผิดจากความเห็นของตัวเองก็เลยจะเอากฎหมายยัดปากเขาไม่ให้เขาพูดนี่เรียกว่ามันคลั่ง ไม่ใช่ศรัทธานะเรียกว่าคลั่ง คลั่งไคล้ในความเชื่อของตนยึดมั่นถือมั่นจนลืมมองไปว่าตัวเองก็ไม่ได้ถูกอยู่คนเดียวคนอื่นที่เขาเชื่อถูกก็มีอย่าไปยัดเยียดให้เขาค่อยๆปรับเปลี่ยนปรับปรุงของตัวเองดีกว่า น่าจะหมดเวลาแล้ว เหลือแค่2ใบเนาะเอาไปตอบในไลฟ์สดกันแล้วกันแต่ดูเหมือนว่าในคำถามที่ถามมาก็จะเป็นคำถามที่ตอบไปแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวขอตอบอันนี้กันหนึ่งถ้าผมโดนขโมยหมวกกันน็อกแล้วโดนแฟนด่าเพราะแฟนซื้อให้ในวันเกิดผมจะเป็นบาปไหมเราไม่มีเจตนานะมันหายเองเขาจะด่าเราเป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเราอีคนด่านะบาปอีคนโดนขโมยนี่ไม่บาปนะเมียมึงนะตัวดีเลยกูจะบอกให้ ขโมย นำหมวกกันน็อกคนอื่นมาวางไว้รถเรา แล้วจึงโกรธ โดยกระทืบหมวกทิ้ง เพิ่งรู้ว่าหมวกที่กระทืบไม่ใช่ของโจรแต่เป็นของคนอื่นผมจะบาปไหมครับมึงถามคำถามมันไม่เข้าใจว่ากูงง ไม่รู้ว่ากูตอบไม่เข้าใจกูตอบไม่ได้นะ เอาไว้เจอกันค่อยถามใหม่แล้วกันอ่ะหมดแล้วตรงนี้มีอีกไหม ไม่น่ามีแล้วเนาะอาจารย์ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนนะที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมใครมีความสุขดีอยู่แล้วขอให้รักษาความสุขนี้ไว้ให้นานๆใครมีความทุกข์อยู่ในปัจจุบันขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้ด้วยดีโดยเร็ววันตามเหตุตามปัจจัยการกระทำทางกายวาจาใจสุจริตของตนเองถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกท่านทุกคนปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุอนุโมทนาทุกคนนะเรียนให้จบตามเวลากันทุกคนเด้อ